อายัมภทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง วันทานัง
สันดานัง
มหาเทวานัง
มหาเทวานัง
ขุนศรีสมหานวงศา
ขุนศรีสมหานวงศา
มหาเทวา
มหาเทวา
พ่อปู่ลุปริโต
พ่อปู่ลุปริโต
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
มหาลาภาภวันตุเม
ลาภาภวันตุเม
มหาลาภาภวันตุเม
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 ประสงค์สิ่งใดกา
บ้านมื้อนี้ของใจหลายที่
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้บุญผลาก็เช่นเคยครับผม ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเนาะได้เห็นกันครับผม คุณรัตน์จากกุมภวาปี มา เยี่ยมมายามลูกสาวหลาพ่อปู่ลุบครับ นี่คืออีลูกอีพ่อเนาะ แล้วก็ คุณจาครับผม คุณจาจากกุมภวาปีคือกันครับผม มื้อนี้
ดีครับ
ครับผมกา บ่ได้ลงไปให้ไปหน้า ก็เลยได้มาหาคุณนายอยากถือเลขว่าซั่นเด้มาถามส่วนตัวดูมันเป็นจังไดคืองวดที่ผ่านมานี่17บ่ได้เอาครับผม ว่าบ่งามบ่มักว่าซั่น บ่คือดอกเลขตัวนี้รับกินเลยว่าซั่น งวดนี้สิรับกินตัวใดจังว่าสิได้ถามความรู้สึกอีกต่อไปเนาะครับผม นี่แหละครับที่สายบุญมาจากกุมภาวากับมาหาลูกสาวหลาพ่อปู่ลุบสวัสดีครับลูกสาวหลาครับผม
สวัสดี
ครับ เมื่อมี FC มาถึงบ้านถึงซองแล้วจังสี่สิบอกเน้นจังไหนเนาะมีตัวใดลับๆสิได้ เว้าสู่ฟังไง
ตัวลับกับบ่มีเนาะมีในกระดาษก็เห็นนำกันหมดนี่ล่ะ แต่ว่าคัน FC ถามว่าอยากรู้ว่าคุณนายชอบส่วนตัว
ครับ
ฮักตัวใดหลายเนาะ
ครับ
คุณนายก็สิขีดให้เนาะ
ครับผมขีด
คืออันนี้คือชอบโดยส่วนตัวเนาะ
ครับ
ชอบโดยส่วนตัว
ครับ
นี่
19นี่ชอบโดยส่วนตัวแล้วก็93
จ้ะแต่ว่า
แล้วก็ 76
ก็บ่รู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออกเนาะ
จ้ะ
ครับ
แต่อันนี้เป็นความชอบโดยส่วนตัว
จ้ะ
คือคุณนายจะเล่นสามคู่นี่หลายเนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะแต่ว่าอันนี้คุณนายก็เล่นคือกัน
ครับ
เห็นลอตเตอรี่อยู่ไสคุณนายก็โลกคือโลกกานี่ล่ะจ้ะ
ครับ แต่ว่าลอตเตอรี่คือบ่มาบ่มื้อนี้ว่าท่าน
เมื่อนี้ ลอตเตอรี่ว่าลอตเตอรี่มาบ้านในฮอดว่าซั่น
อ๋อครับ
ลอตเตอรี่โทรมาบอก
ครับ
จ้ะลอตเตอรี่มาถึงบ้านเลย
ครับ
ถอนคือถอนกานี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่า สามคู่นี่บ่รอดคุณนายดอกแต่คุณนายเห็นอยู่ไสคุณนายแลนเอาโลด
ครับ
จ้ะนี่นี่แต่ว่าในบางครั้งความชอบส่วนตัวคุณนายมันก็บ่ออกดอก
ค่ะ
ครับ
มันก็ไปออกตัวที่คุณนายบ่ชอบ แต่ว่าคุณนายก็ต้องได้ซื้อเบิดคือเก่า
ครับ
จ้ะแต่ว่าก็กลับนำ
จ้ะ
จ้ะ เฮาก็บ่รู้เนาะว่ามันจะออกตัวใดเนาะก็
จ้ะ
ครับ
บ่มีผู้ใดรู้
ครับ
เพียงแต่ว่าได้แนวทางมาคุณนายก็แบ่งปัน FC นี่ล่ะ
แอดบุญผลาอยากทราบความรู้สึกของคุณรัตน์เนาะที่มาเยี่ยมมายามประทับใจบ่ที่คุณนายเราบอกตัวเลขไป
ค่ะ ประทับใจค่ะ
หรือมีตัวใดสิตัดถิ่มบ่
บ่ตัดเลยค่ะย่านคืองวดที่แล้ว
โอ้
โอ้ อันที่บ่ตัดถิ่มนี่ซื้อหมดบ่
ค่ะ
โอ้ซื้อหมดซื้อตัวเลย
ค่ะ
โอ้ทุนบ่หน่อยเด้
เห็นหน้าเราประทับใจว่าที่
อันคุณผู้ชายเนี่ยคุณจากลุ่มพม่าปีซื้อหมดซื้อตัวบ่ครับงวดนี้
งวดนี้ก็ไว้ซื้อเบิดทุกตัวแล้วครับ
โอ
<laughs> เพราะว่า
้ บ่ตัด76ถิ่มบ่ ว่าในถามความรู้สึกแน่ตามที่ฟังอยู่ในคลิปเนาะ คุณหลัดคิดว่าอยู่ในคลิปน่ะเนื้อคลิป คิดว่าบ่มีตัวใดอยู่ในที่เขียนไว้ครับผมที่ผมว่าให้สังเกตเบิ่งเด้อที่ว่าปูเว้าตอนนั้นที่ออกคลิปละที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่มีตัวใดครับ ตัวใดหายไปครับ
บ่มี 13
บ่มี13
บ่มี13เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับผม
นี่อ่ะนี่หันมา
บ่
บ่มี 13
ครับผม บ่มี13 ครับผม
นี่ตัวนี้คือบ่มีแต่
ตัวนี้บ่มีแต่ว่ามีอยู่ในเนื้อคลิป
ค่ะ ตาจ้ะ
ครับผม113นี่คือบ่มีในคลิปที่ผ่านมา
แม่น
ครับผมก็เลยบุญผลาก็เลยบอกให้สังเกตเมืองครับที่นี่ก็ลูกสาวหลาพ่อปูลูกก็เลยเขียนให้มันแล้ว ครับ13ครับผม
อาจจะเป็นตัวที่พอเราอยากเว้า
อยากเว้าตอนนั้นคิดว่าอีพอมาเนาะ
อยากเว้า ค่ะ
คิดว่าเป็นแบบนั้นจ้ะ
ก็ สิประมาณนั้นล่ะ
จ้ะ
คิดว่าเนาะ อันคำว่าเอิ้นคุณนายนี่เนาะคุณนายขอเว้าให้ FC เข้าใจเนาะ
ครับผม
อัน FC ผู้ใดจะเอิ้นคุณนายว่าจังไดก็ได้บ่จำเป็นต้องเอิ้นคุณนายเนาะ
ครับ จ้ะ
คุณนายนี่บ่แม่นเมียเจ้าเมียนายบ่แม่นเมียตำรวจเมียทหารเนาะเป็นเมียราษฎร
ครับ ครับผม
แต่ว่าอาจจะเป็นแม่ที่ดีของลูกลูกก็เลยยกย่องให้เป็นคุณนายก็เลยเอิ้นก็เลยมีตำแหน่งมาตรงนี้เนาะค่ะ
ครับ ครับผม และทั้ง
จ้ะ
สามีหรือว่าญาติพี่น้องรอบข้างก็เลยเอิ่นตาม
บาดนี้ จ้ะก็เลยเอิ้นตามลูกบาดนี้มันก็เลยติดปากแล้วนะ FC
ครับ ก็
ก็เลยได้เอิ้นเจ้าของว่าคุณนายติดปากไปนำกันกับลูกกับคนรอบข้างแล้ว
เอิ่นทั้งตำบลแล้วตอนนี้คุณนายครับผม
แม่ มานี่ก็มี FC บางคนบ่ค่อยชอบเนาะขิวเนาะ
อืม
อันนี้มันเป็น ความสุขส่วนตัวที่ลูกมอบให้มาเนาะตำแหน่ง
จ้าจ้า
ครับผมครับ
นี้ กับคนรอบข้างมอบให้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าก็บ่มีกฎหมายข้อใด
แม่นครับผม
ว่าบ่ให้เรียกเนาะถ้า
ค่ะ
ครับ
บ่แม่นเมียเจ้าเมียนายเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เฮาเป็นราษฎรในเมื่อลูกเฮาเอิ้นเฮาก็ต้องยอมรับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกให้
ครับผม
FC คนที่ต่อต้านเนาะ
ค่ะ
จ้า
บ่ FC คนใดอยากเอิ้นอีหลาอยากเอิ้นอีค่ำอยากเอิ้นหยังก็เอิ้นได้คุณป้าคุณยายหยังก็เอิ้นได้
จ้า จ้าจ้าจะ
บ่จำเป็นต้องมาเรียกคุณนาย
เอิ้นเจก็ได้
เอิ้นเจ๊ก็ได้ อันนี้คือมันเป็นความอัดอั้นตันใจเนาะ
เออจ้า
ระยะ2คลิป3คลิปมานี่
จ้า
รู้สึกว่ากดดัน
จ้า
จ้า
มีหลายคำเว้าที่ต่ำใจ
เออครับแม่น
แต่ว่าคันผู้ใดบ่ชอบก็คือผ่านเนาะ
จ้า
จ้าแม่นครับ
ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ
ค่ะ
ครับผมแม่น
อันนี้คือแบ่งปันกันแบบบ่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆเนาะ
ครับผม
เป็นแนวทางเนาะ
ก็คือ FC มาฮอดแมน
ครับ
ค่ะ
ครับ
FC มาเห็นตัวตนจริงๆของคุณนายแล้วก็ ก็คือจังซี่ล่ะ
ค่ะ
กับผิดหวังไปตามๆกัน
<laughs>
บ่น่าเชื่อว่าคุณนายเอาอีหลีอันนี้ก็คือเสียงหัวเราะก็เช่นเคย
ก็หัวเราะคือเก่า
ครับผมก็หัวเราะแบบนี้แหละครับผม
จ้ะ
ก็คือเฮ็ดจังไดมันเป็นธรรมชาตินะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
มัน
ห้ามไว้หัวเราะห้ามบ่ได้ดอกเนาะ
แม่น
แม่น
อารมณ์ดีอะคุณนายอารมณ์ดี
เออ
แม่นครับผม
แม่น ก็คือ FC มาเห็นตัวเป็นๆนี่ล่ะจ้ะนี่ก็คือเฮ็ดคลิปกันสดๆกับ FC เนาะ
ครับ ครับแม่นแต่คุณรัฐมาจากกลุ่มพม่าก็ยังเข้ามาเส้นเดียวกันเลยเด้ก็
ค่ะ
จ้ะ
สิออกแนว
หัวเราะ
หัวเราะ <laughs> อารมณ์ดีครับผมอารมณ์
ค่ะ
ครับ
ดีกันมากเขาไปมาในภูมินี่ครับผม
ค่ะ
แม่น
ครับรู้สึกสบายใจป่ะครับที่มานี่ครับผมเมื่อสักครู่ก็ได้ไปกราบพ่อปู่ลุบเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
พอปู่แล้วมีความรู้สึกยังไงครับกราบพ่อปู่ลุบตอนไหว้อยู่นั่น
ขนคิงลุกเลยค่ะค่ะ
คนคิงลุกเนาะครับผม
ค่ะ
วันนี้
แล้วก็เกิดความมั่นใจ
ค่ะ
ที่ว่างวดนี้ต้องมาขอพรจากพ่อปู่แล้วคิดว่าสิถูกเนาะ
คือสิ คือสิบ่ของค่าแล้ว
ค่ะ
คือสิบ่ของบ่ค้านเนาะครับผม
ค่ะแม่นอยู่
ครับมัน
ครับผม
บัดนี้หันมาใส่13บัดนี้
บ่ของบ่ค่าแล้ว
ครับนี่คือรูปอีพอครับผม รูปอีพอปู่ลุบเนาะครับเนาะเอาเมืองคอมเมืองชัดเจนอีกที่หนึ่งครับผม นี่เด้ครับผมเมืองใส่กับนา นี่นะพ่อปู่ลุบครับ
อันนี้ที่มาของเลข13เนาะ
ครับผม
คือมันเป็นเลขหลุดปาก คุณนายก็เลยมาลงเพิ่มให้เนาะเลขหลุดปากได้คลิปของวันที่
เลขรุดปาก นะครับผม ครับ ครับ
20เนาะ FC จ้ะ FC บางคนก็สิฟังไปว่า13บ่มีแต่เป็น93 คือมันเหมือนกับเป็นเลขหลุดปากประมาณนี้ล่ะจ้ะ
ครับ ครับ ครับผมแมนเลขรุดปาก
จ้ะ
แต่ว่าคิดว่าบางคนที่ทักผมเข้ามาทาง Messenger เนาะทางเฟซ ก็ เขาเจ้าจับประเด็นเลยว่าเอาหมดทุกตัวครับผมเอาหมดทุกตัว13เขาเจ้าก็รู้ว่ามันหลุดไปเขาเจ้าก็เขียนไว้ก็ซื้อคือเก่าครับผม
ค่ะ
ครับก็คือบ่ให้หลุดทุกตัวเลย ตามที่มาหนองบัวลำพูนี่ คิดว่าขากลับไปกุมภาวานี่ซื้อน้ำลายทางเลยบ่
เห็นแผงลอตเตอรี่ดึงเลยบ่
เห็นแผงลอตเตอรี่ดึงเลยบ่โอ
ก็ว่าสิซื้อ
้แม่นเนาะ
ครับ
จอดไฟแดงผู้ใดมาพื้อลอตเตอรี่ใส่นี่มีไหมพุ่นละติ โอ้ยเอาสั่นละเนาะเฮงๆเรื่อยๆนำกันเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ คุณ รัตน์นะครับผมสวัสดี
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับครับผมเรื่องบ่ได้ก็คือ ลูกสาวหลาพ่อปูลูกที่ให้ตัวเลขแดงจึ้งครึ่งนี่แหละตัวเฮงตัวรวยพี่น้องแต่จังใดก็ติดตามทั้งช่องแอดบุญผลาไวเดอร์ครับผมเพื่อบ่ให้พลาดตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า มีการดิ้นจากนี่ก็เพิ่มขึ้นมากก็คือ13พี่น้องครับผมครับขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆสุผู้สุคนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ